เดี๋ยวกูเล่น TikTok รอ
อยากเจอพี่ฮาร์ล็อกเกอร์
เพลงนี้มันติดลิ
เอาตังค์ไงแจ็คอะมันเป็นอย่างนั้นแหละครับในเมื่อแบบผมรู้จักไอ้แจ็คดีอยู่แล้ว
ไม่เอานะเมื่อกี้เนี่ยลิขสิทธิ์นะเนี่ย <laughs> อะไรวะ กูบอกเลยกูชิวอะไอ้เหี้ย ลิกก็ลิกไอ้เหี้ยลิกก็แต่อยากเจออะไรเงี้ย
ตัวจี๊ดโคราช
หาเล่น TikTok รอดีกว่า เรือจัดนะ
แรง
คันเหล้ามีรหัสใต้ฝา
ไม่สนเรื่องเงิน
คงสิได้เป็นมหาเศรษฐีแล้วล่ะ
ไง คนหนึ่งในความหนึ่งไป กูไม่สนเลยส่ง เลยไป กูหนึ่งแรงดี
คันเหล้ามีรหัสใต้ฝา
ไป
คงสิได้เป็นมหาเศรษฐีแล้วล่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นสร้างตัว มึงฟังคำกูดีๆนะ ก่อนที่มึงจะไปคุยให้เพื่อนฟังว่ามึงจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อนู่นซื้อนี่ มึงซื้อบุหรี่ของตัวเองก่อนอย่าแดกแต่เพื่อนมันเปลือง ฝากไว้
<laughs>
ซื้อมาด้วยไม่ต้องคิดไอ้ชิบหายเปลือง เฮ้ยวัยรุ่นสร้างตัว มึงฟังคำกูดีๆนะ ก่อนที่มึงจะไปคุยให้เพื่อนฟังว่ามึงจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อนู่นซื้อนี่ มึงซื้อบุหรี่เป็นของตัวเองก่อน
ความสัมพันธ์อะบอกตรงๆก็คือถ้าว่างก็คุยถ้าไม่ว่าง ไม่ว่างไม่ได้ อยากคุยอ่ะ ความสัมพันธ์
กู
ไอ้ งานดีๆนั่นเอาออกมาแหน่ บ่แม่นเก็บไว้แต่สูเอง ลูกค้าหนีเบิดแล้ว เกรดเอแหม คือบ่ออกมาแหน่ อันใดดีๆบ่แม่นว่าล็อกไว้ ลูกค้ากูหนีเบิดแล้ว ไปว่าถึง
เกรดเอก็มาเอ้ยมาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาละ
เปิดพร้อมเลยเดี๋ยวกูเปิดเพลงด้วยเลียวจัดอะ กูบอกเลยนะลิขสิทธิ์มาก็ลิขสิทธิ์เถอะตอนนี้ไม่ไหวละ อารมณ์แม่งขึ้นจริง ควาย ไม่เปิดเพลงนี้ไม่ได้เลยนะกูบอกเลย มันเล่นไม่หนุก ไม่ฝีมือมันไม่ขึ้น
ดีช่างมันเลย ทำดีสุดเลย
ขอเปิดเพลงเลยแล้วกันคุณดู ที่อะไรเนี่ย
สร้างตุสี
เออมึงทำไมมึงไม่ทำอินโทรช่องว่าบอซ่าน เห็นไหม
ขายไก่
มันกูบอกเลยนะเท่จริงอ่ะ เออ
โอ้ว่าสารขายไก่ดี
หายไก่เหี้ยละ
โอ้โหเฮีย เดี๋ยวกูทิ้งมีดอโลหะก่อนแล้วกัน
การที่แบบมาซานมาแล้วจ้า
ขอมารีวิวของก่อนละจ้าอะไรเงี้ย
เอ๊ะ จริง
กูมีตะปูอ่ะกูมีตะปูกูมีตะปู เดี๋ยวเปิดกล้องไปถ่าย
ยังใส่ยังบ่ได้มากคน
ทิ้งไปก่อนป่ะ
แต่ตะปูยังใส่บ่ได้
อ๋อเชียว
เหี้ยผีมันคือขากันเรื่องอะไรวะ ผีแม่งเอาปืนยังว่าวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยเอ้ย
มันก็ได้วะเปิดหีบก็ได้วะไอ้เหี้ย หีบมาจากวะ ตะปูสังขารวาเหี้ยอะไรเนี่ย
ช่วย ช่วยช่วย
เดี๋ยวไปช่วยมึงเดี๋ยวเพื่อน
ช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยมึง มีแต่ผีหลายคนนะกูนี่คนหลายคนนี่
ตัวดาบฟันวันนี้
เออดาบมันฟันแล้ว เออมันเอากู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  เดี๋ยวกูถอยแล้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 ว ไปเลยจ้าไปเลยจ้า ไอ้เชี่ยกูเล่นจุกจริงกูบอกเลยกูเส้นจัดน่ะ เส้นจัดไหนจัดเงา
มึงจูไปได้ปะ
โอ้โหมันบ่ได้เอากูแล้วเพื่อน ผีแม่งจะไปไสล่ะ
ผีเมาหมูผีเมาหมู
มึงไปเอา
เหี้ยแม่งหมูแม่งแล่นมาหากูเหี้ย จะตามมาเพื่อนกูจะโดนเอง
กูจะตายอะไรเหี้ย
หนาไอ้เหี้ยผีมันเห็นกูได้ไงวะ
แม่งได้แต่ไม้ไหวเสกเว้ย เออ เอายันนี่เอาไว้เห็นอย่างไร
ยันเอาไปแปะประตูให้ผีย่างเข้าบ่ได้
จับ
ยังแปะแล้ว ผมไม่หนีก่อน
เร็วๆสูกูกำลังจูผีอยู่เร็วๆฟ้าวไปหาอิหยังไปสวดมนต์
กูเปิดทุกกล้องที่มีอ่ะตอนนี้ เอามึงตายแล้วบ่แล้วมึงจังไหน
กูตายนะ
เก็บน้ำมันต์นี่เอาไว้อย่างนี้
น้ำมนต์ไว้สาดใส่ตาผีผีสิแนมบ่เห็น
เดี๋ยวก่อน มีแต่ของบ่มีประโยชน์เลยเหี้ยเอ้ย เหี้ยกับดักสายสิญจน์เอาบ่ลัง สายสิญจน์น่ะสายสิญจน์
นั่นล่ะเอาไว้แปะประตูผีมันสิย่างเข้ามาบ่ได้เบิดกับดักไว้
เอาป้องกันไว้นะ โอเค ไป
สวดซอยกูแหน่
สวดซอยกันบ่ ไปแล้วบ่
สวดเลยสวดเลย
พุทธยมภาธนาปกาสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวากาทายโยปิยะคัดคังทรปตัง
เฉยผิดว่ะ สวดมาก่อน
ทยมภาธนาปกาสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวากาทายโยปิยะ
สวดเลยเดี๋ยวกูลงไปซอยหมู่วะ
ตังทิสวาสพเพยกะปลายติสัพพสังวชราวุธังเวสวะ
โอ้อีเหี้ยเอ้ย
ทยมภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเวทิสวาสเพยขา
แม่ง อีขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวนะจริงจังแล้ว E E Q Q Q E
ทยมภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรร ณสะคตาวุธัง
E E E อู้ E E E เหี้ยแล้วมันเนี่ย
พุทธยมภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะ
ไอ้เหี้ยว่าได้แล้ววะ สมมติผ่านมาหลายรอบอะ Q โอ้ยเหี้ยกูบ่สวนอยู่จังหน่อยนี่
ภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสเพย ขาปลายัน
Q E โอ้ลังกูสวดมนต์ผ่านอีกละ
ทยมภาธนาภกาส
เคลียร์เรียบร้อยเหลือแบบหาปากคือเดียว
เพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
ปั่นไปกินไปวัดที่หน้าตักโตไปแล้ว
ตังทิสวาสเพ
ตาย
ตัวแบบที่อะไรล่ะ คือกูอย่างวะคือกูแบบโอ้ยเหี้ยกูสวดมนต์ผ่านตลอดเลย เหี้ยนั่นน่ะเชือกเชือกกูเลย
ผีแม่งมันโหดไอ้เหี้ย ผีโหดโหดเลย แล้วกูก็ได้แต้มโคตรหลายเลย
ยังไงนะที่สุดนี่คือ ไปของน้ำตัวหรอก กูบอกแล้วนะ เดี๋ยวกูถึงไม่ทันเลยก็ได้ เออกูที่เห็นมีว่ะ โอเคตาในตาสุดท้ายแล้ว
ถ่ายเงียบ
ตาสุดท้ายแล้วเว้ย มันต้องชนะแล้ววะ
I have สติ
ใช่ครับสตรีมเว้ยมารีบแมงบอสตรีมแบบมือที่สองแล้วนะ ดูโปรไฟล์ผมแล้วกันคุณดู โอ้สถิติไอ้เหี้ย
เราเล่น
เล่น TikTok ต่อแล้วกัน
เข้าละ
เนี่ย ชิริวัตรเล่นดิ ได้เวลาเล่นแล้วขอเล่นแบบจริงจัง หาของทำพิธีทำ3พิธี หรือออกจากนิวรณ์ หรือกำจัดผี
ด้านนี้กูถนัดด้านนี้กูถนัดสุสานรถ
สารรถเฮียอะไรอีกวะนี่ ฟังไว้นะกูไม่เคยเล่นเฮียอะไรเลย Home Sweet Home ไม่รู้จักโว้ย
โอ้โหถูกจุดแล้วตอนนี้แต่ไปเก็บของหมด เปิดประตูทุกครั้งที่เปิดได้นะแบบ
เก็บของอยู่ โอ้โหเฮีย มึงก็เก็บยากเกินบางที่ของ มึงเล่นเหมือนสวดมนต์แล้วเนี่ย
เอา
ตะปูสังฆราวาสเอาวะ เอาไอ้เชี่ยเอ้ยกูนึกว่าผี
ไปหาเราก่อนเอาไปหาเราก่อน
ไอ้สัสกูนึกว่า
มากไว้นะมากไว้นะ
มาแกงไหนวะ
อันวิ่งหากดลงไปเลย
เคไปเป็นมากเลย เอ้ยมีคนมากกว่าแล้วมีคนมากกว่าแล้ว
ไปไหนกัน ความ
สวดมนต์ ไปแนวสวดมนต์ได้ไหมในตะปู
ดูแล้ว กัน โอ้ยเชี่ยเอ้ากูต้องสิฟาดผีผีฟาดกูตายก่อน
ตามตายลูก
โอ้ผีแม่งเอากูจัดเลย ระวังนะเพื่อนผีแม่งเด็กเก่ง
นี่ไปยังไงบ้าง
เบลเบลเบล
ได้คือตับเลยวะ
ตัวฟรีตัวก๊อตไงแตกแล้วบักเสือแดง เอาใครโชคกูขึ้นมาวะ
ไปดูมันเด้อ
มันน่าไอ้เหี้ยน่าจะเอากูอีกเหรอ เมื่อไรได้ไอ้ห่านี่
มากูมากู
มึงเอาโอ้ขอเก็บอาวุธก่อน
ตายเหี้ย
โอ้ย
ช่วยปามช่วย
ลูกเหี้ยอะไรล่ะแม่งตาข้อกูรัวๆเลยแขนกูพักน่ะ <laughs> มันแขนกู
ขี้แค้น
เด็กขี้แขนหรือเปล่ารับบทเด็กขี้แขน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงไปรับบทไหนมาเนี่ยไม่เอาใครเลย <laughs> แม่งเดินผ่านทุกคนเว้ยแม่งไม่เอาใครเอากู
สวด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 
มันก็สวดมนต์กูสวดยากเว้ยกูกดว่าทันไอ้กูกดทันอยู่แต่กูกดผิด เหี้ย ไม่ได้ตะปูสังคารวาส เลย กูไม่เล่นเองหรือมาดูคนเขาเล่นวะไอ้เหี้ยกูลงคลิปแบบนี้ก็ได้นะเนี่ย
อยู่ไปทางนี้กันเลยเนาะ
ตายะปปาตนะปะกสัจจะสัพเพทวาปิศาเจวะอลวะกตโยปิยะขันขังตลปัตตังติสวะสัพพยคาปลายันติสังสะวชิราพุทธังเวสวรรณสะกตัง
ดมหนึ่งเลย เยสแม่งเล่นอย่างเสียนเลย หยุดแม่ง หยุดเอง
ไอ้สัสเออ
วะ
เบื่อตาย
ไอ้เสื้อแดงแม่งเดินชิวจริงๆว่ะ
ผีแม่งกระเด็นโหดชิบหาย
บอกแล้วว่าเล่นเป็น เกเอาก็ยังสู้ได้อยู่เนาะแค่นี้นะ จะตายละไอ้เหี้ยคนสุดท้ายแล้วเนี่ย ไป โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละ กูเหนื่อยแล้ว อ่ะกูจบแค่นี้แหละแค่นี้แหละทุกคนดู ไปละ
จบแบบเออ